อ่ารอบนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้ก็ถึงรอบของเด็กดำนะคะ นั่งดีๆค่ะ เด็กดำทั้งสองตัวกิน NexgardSpectra เหมือนกันนะคะ น้ำหนัก สามสิบถึงหกสิบ กิโลค่ะ นี่เด็กๆพวกนี้มัน สี่สิบ ห้าสิบ แล้ว กินเลยอ่ะ อ่ะให้พี่เมอร์ก่อนอ่ะพี่เมอร์อ่ะนี่นี่ ชิตะ ช่วงนี้ พี่เมอร์อาจจะไม่สบายนิดนึง อ่ะลูก พี่เมอร์ไม่สบาย น่าจะเป็นไข้หรือเป็นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะพาไปหาคุณหมอ โอเคครับ เพราะมีน้ำลาย น้ำลายยืด แล้วก็ มีขี้หูขี้ตาเยอะเลย ก็เลยจะพา ไปหาคุณหมอ ไปตรวจเนาะลูกเนาะ เผื่อเป็นไข้ไม่สบาย นะแม่จุบก่อนอืมให้กำลังใจลูกชาย อืมอืม ไป ไป กินแล้วกินของหนูกินเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ชี โอเค